สวัสดีค่ะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นบันทึกรายการค้านะคะ ระบบบัญชีนะคะ รายการปรับปรุงตั้งค้างรับค้างจ่ายนะคะ คือรายการของวันที่ 31 มกรานะคะ ในหัวข้อที่ 1 นะคะ ก็คือคำนวณค่าเสื่อมราคาสินค้า วงเล็บนะคะ ให้โปรแกรมคำนวณและบันทึกบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เข้ามาที่โปรแกรมเลยค่ะ ไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคานะคะ Workflow ค่ะ แล้วก็มาที่สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ คลิกเข้าไปค่ะ มาตรงตั้งแต่เดือนนะคะ วันที่ 1/2560 ถึงวันที่ 1 นะคะ /2560 ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ โปรแกรมก็คำนวณค่าเสื่อมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้กดโอเคค่ะ กด Cancel ออกค่ะ แล้วก็กลับมาที่ Workflow นะคะ หากต้องการเข้าไปดูว่าโปรแกรมสั่งคำนวณค่าเสื่อมหรือยังนะคะ มีรายละเอียดเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ เข้ามาที่ปรับปรุงค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณนะคะ เข้าไปค่ะ กดโอเคค่ะ ก็จะเป็น voucher นะคะ รหัส GJ60010002 นะคะ จำนวนเงิน 917.2600 นะคะ ค่าเสื่อมบัญชีนะคะ ไปที่ F2 นะคะ เข้ามาแล้วก็จะเป็น voucher นะคะ รายละเอียดก็คือค่าเสื่อมบัญชีนะคะ รหัสบัญชีสินทรัพย์นะคะ คือ 10220011 นะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เดบิตบัญชีค่าเสื่อม 514002 นะคะ ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็เครดิตบัญชีค่าเสื่อมคือรหัส 1022012 นะคะ คือค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ คิดเป็นค่าเสื่อมนะคะ คือ 917.26 นะคะ รหัสสินทรัพย์ก็คือ 001 นะคะ ชื่อสินทรัพย์ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะจำนวน 917.6.26 นะคะจำนวนเงินกับค่าเสื่อมจะตรงกันนะคะ แล้วก็กดดูเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขกด Yes ค่ะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับรายการคำนวณค่าเสื่อมของวันที่ 31 มกราคมค่ะ